สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องฮอร์โมนภาค2 EP 7 เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่ขวัญนั่งกินข้าวอยู่กับพ่อแม่อยู่ๆหมอก็ทักมาถามขวัญว่าพร้อมไปทะเลหรือยังทำเอาขวัญถึงกับเลิ่กลั่กทำตัวไม่ถูกเลยเพราะว่าไม่กล้าขอแม่ไปขวัญก็พยายามหาจังหวะถามแม่แล้วเธอก็ถามว่าวันเสาร์นี้เธอไปเที่ยวทะเลหัวหินกับเพื่อนได้ไหมค้างหนึ่งคืนไปกันหลายคนเลยสไปก็ไปด้วยพักคอนโดของพ่อหมอกพูดเป็นชุดเลยเหมือนกลัวจะไม่ได้ไปพอพูดจบแม่ก็หันไปมองหน้ากับพ่อแล้วก็อนุญาตให้ขวัญไปทำเอาขวัญดีใจมากรีบทักแชทไปบอกหมอกทันทีแต่อยู่ๆแม่ก็ถามขวัญว่ามีกินเครื่องดื่มมึนเมากันไหมขวัญก็บอกว่าเพื่อนๆเธอคงจะกินกันแต่ขวัญจะไม่กินพ่อก็เลยบอกว่าถ้าขวัญอยากกินให้มากินกับพ่อก็ได้นะขวัญก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเลยเพราะเธอไม่อยากลองแต่ถ้าวันหนึ่งเธออยากลองกินเธอจะมาลองกับพ่อนะแล้วขวัญก็หันไปสัญญากับแม่ทันทีว่าเธอจะไม่กินวันต่อมาพ่อกับแม่ก็มาส่งขวัญไปหัวหินที่โรงเรียนเพราะว่านัดกับเพื่อนๆไว้มาถึงก็เจอสไปเต้ยต้าหมอกแล้วก็ไผ่นั่งรออยู่สักพักป๊อปก็ขับรถเข้ามาพร้อมกับขนมปังแล้วก็ออยเป็นพี่ชายที่ดีจริงๆ แล้วคนสุดท้ายที่มาถึงก็คือวินนั่นเอง วินเดินเข้ามาแบบ slow life เซื่องซึมมากๆ และทุกคนก็เตรียมตัวเดินทางล้อหมุนไปทะเลกัน ระหว่างที่ทุกคนกำลังจะขึ้นรถพอดก็โทรมาหาสไปซ์แบบห่วงใยทันที โดยที่มีไผ่ยืนแอบฟังอยู่ข้างหลัง แล้วก็เดินขึ้นรถไปแบบหงอยๆ พอมาถึงทะเลหมอก็บอกให้ทุกคนขึ้นไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงมาเจอกันข้างล่าง หลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย ป๊อปมันดีดามากเห็นทะเลก็ตะโกนร้องเพลงแหกปากไม่หยุดเหมือนชีวิตนี้ไม่เคยมาทะเลเลย แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปเล่นตามมุมของตัวเอง โดยขวัญสไปซ์มาหามุมถ่ายรูปกัน ส่วนวินกับหมอกก็มายืนมองขวัญกับสไปซ์และทุกคนก็มารวมตัวเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานฟินเวอร์ พอเล่นน้ำเสร็จตอนเย็นทุกคนก็มาเตรียมตัวย่างบาร์บีคิวกัน แต่ขวัญก็ไปยืนถ่ายรูปวิวทะเลอยู่คนเดียว หมอกก็คอยเอาแต่มองอยู่แบบนั้น สไปซ์ก็หันมาเห็นพอดีเลยสั่งให้หมอกตามขวัญไป เดินหน้าจีบเต็มกำลัง แต่หมอกก็เขินๆอายๆไม่กล้าไปสักทีเพราะว่าเพื่อนอยู่กันเยอะ สไปซ์ก็เลยด่าไปชุดหนึ่งบอกว่าช้าแบบนี้จะรอให้ขวัญมีลูกก่อนหรือไง หมอกก็เลยรีบตัดสินใจรีบเดินไปทันที และสไปซ์ก็ดึงความสนใจเพื่อนๆไว้ให้ แต่ก็ยังมีวินอีกคนนึงที่ยืนแอบมองคู่หมอกกับขวัญอยู่ หมอกเดินมาถึงก็ทำเนียนสอนขวัญถ่ายรูป ขวัญที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเลยก็เอาแต่ยิ้มพูดคุยสนุกกับหมอกไปเรื่อยๆ หมอกก็ไม่รอช้าบอกขวัญไปทันทีว่าเขาชอบเวลาที่เขาอยู่กับขวัญอยากไปไหนมาไหนด้วย เขาชอบเวลาขวัญหัวเราะทำเอาขวัญถึงกับยิ้มออกมาเลย หมอกก็ยังบอกอีกว่าเขาคิดว่าเขาชอบขวัญ แล้วก็ถามกลับว่าขวัญรู้สึกยังไงบ้าง ขวัญก็เอาแต่ยิ้มแล้วก็บอกว่าเธอรู้สึกว่าหมอกน่ารักดีแล้วก็ใจดีด้วย พอขวัญพูดจบหมอกก็เข้าเรื่องทันที ถามขวัญว่าคบกับเขาไหม ขวัญก็บอกว่าเธอไม่เคยมีแฟนไม่รู้ว่าคบกันแล้วต้องปรับเปลี่ยนอะไรไหม หมอกก็บอกว่าคนเรารักกันแล้วแค่ปล่อยไปตามความรู้สึก แล้วก็ถามจี้อีกครั้งว่าขวัญโอเคไหม ขวัญก็ยิ้มแล้วก็ตอบตกลงไป วินที่ยืนมองอยู่ห่างๆก็พอรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นสักพักขวัญกับหมอกก็เดินกลับมาที่แก๊งเพื่อนๆสไปก็รีบเข้าชาร์จไปหาหมอกทันทีถามว่าเป็นยังไงบ้างแต่หมอกก็ยิ้มแบบเก๊กๆแล้วก็ตอบด้วยสายตาและรอยยิ้มไปทำเอาสไปก็พอจะรู้ทันทีว่าทั้งสองคนคบกันแล้วเธอดีใจมากจนบักป๊อปมันจับพิรุธได้รีบเดินมาถามทันทีว่าหมอกกับขวัญเป็นแฟนกันแล้วหรอแต่สไปก็ทำตัวมีพิรุธสุดๆหมอกก็เอาแต่ยิ้มอย่างเดียวทำให้บักป๊อปมันรู้ทันทีว่าทั้งคู่คบกันแล้วและที่สำคัญป๊อปรู้โลกรู้มันก็รีบตะโกนบอกเพื่อนๆทันทีว่าหมอกกับขวัญเป็นแฟนกันแล้วทำเอาเพื่อนๆเฮกันหมดดีใจกับทั้งสองคนด้วยป๊อปมันก็ยังไม่หยุดเอาผักมาโยนเล่นฉลองที่ทั้งสองคนได้คบกันสไปเห็นแบบนั้นก็ด่าป๊อปมันไปทันทีพร้อมกับสั่งให้เก็บให้หมดกำลังจะเท่อยู่แล้วแต่วินก็เอาแต่มองด้วยสายตาที่หงอยเหงาอีกแล้วมาทางฝั่งของตากับเตยก็มาช่วยกันหมักหมูแล้วก็เอาหมูเสียบไม้คุยกันเล่นกันอย่างมีความสุขพอตาเดินเอาหมูมาให้หมอกวินแล้วก็ไผ่หมอกมันก็แซวตาทันทีว่ากับเตยนี่ยังไงตามันก็เขินๆบอกว่าเรื่องเก่าแล้วพร้อมกับบอกว่าให้หมอกเอาบาร์บีคิวให้เขา3ไม้เขาจะเดินไปกินกับป๊อปทันใดนั้นเองออยกับขนมปังที่นั่งฟังอยู่ข้างหลังก็ได้ยินทั้งหมดเลยทำเอาขนมปังถึงกับเงียบพูดอะไรไม่ถูกออยก็ยังตอกย้ำขนมปังอีกว่าพี่ตากับพี่เตยเคยเป็นแฟนกันหรอแต่ขนมปังก็ไม่ตอบได้แต่ทำหน้านิ่งๆอยู่แบบนั้นตัดมาที่ป๊อปนั่งเศร้ามองทะเลอยู่คนเดียวตาก็เดินเอาบาร์บีคิวมาให้แต่ป๊อปก็ยังทำเป็นสนุกสนานเฮฮากับต้าไปเพื่อซ่อนความรู้สึกของตัวเองคุยกันไปสักพักป๊อปก็กดลบรูปแฟนเก่าเขาแล้วป๊อปก็บอกกับต้าว่าเขารักน้องเขามากนะดูแลน้องเขาดีๆด้วยเขารู้ว่าต้าเป็นคนดีพร้อมกับลุกขึ้นยืนแล้วก็เล่นมุกแป๊กๆว่าดั่งเค็มรักษาความเกลือต้าถึงกับบอกว่าเกือบจะดีอยู่แล้วถ้าไม่เล่นมุกนี้ระหว่างนั้นเองสไปก็ตะโกนเรียกให้ต้ากับป๊อปขึ้นมาเพราะว่าอาหารเสร็จหมดแล้วตัดมาที่บ้านภูแม่ก็ยังไม่ยอมคุยกับเขาตั้งแต่วันที่ภูหนีออกจากบ้านไปส่งเจ๊บอมภูก็พยายามง้อพยายามคุยกับแม่บอกว่าเขาจะไปเรียนพิเศษแต่แม่ก็ไม่พูดกับเขาเลยจนภูเดินออกจากบ้านไปตัดมาที่ปาร์ตี้หัวหินอีกครั้งบักป๊อปมันก็เอาอีกแล้วมันถามเพื่อนๆว่ารถคันหน้าขับมาอย่างไวแล้วเบรกกระทันหันแต่คันหลังไม่ยอมเบรกจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็ตอบพร้อมกันว่าชนแล้วก็เอาแก้วมาชนกันตลกอัจฉริยะจริงๆแล้วป๊อปมันก็เริ่มถ่ายรายการ I am Sauce ทันทีโดยการเอาเตยมาเป็นพิธีกรให้มันมั่วจริงๆทุกคนก็พากันยกหมดแก้วพร้อมกันแต่เหมือนจะมีอะไรผิดพลาดสักอย่างเพราะว่ามีแค่ขวัญคนเดียวที่กินเป๊ปซี่ทำเอาป๊อปถึงกับชะงักหยุดถ่ายเลยสไปก็เลยบอกให้ข้ามขวัญไปคนนึงป๊อปมันก็เลยถ่ายรายการต่อเตยก็แกล้งป๊อปโดยการแนะนำตัวบอกว่าเธอมารับหน้าที่แทนแฟนเก่าของป๊อปทำเอาป๊อปถึงกับเจ็บหัวใจขึ้นมาเลยทีเดียวเพื่อนๆก็พากันล้อใหญ่เลยเตยกับป๊อปก็บอกในรายการว่าตอนนี้นางสาวนามสมมุติขอขอและนายมอได้ตกลงเป็นแฟนกันทำเอาเพื่อนๆถึงกับเฮกันอีกรอบเลยขวัญกับหมอก็เขินยิ้มไม่หยุดแต่วินก็เอาแต่มองหน้าขวัญอยู่แบบนั้นทุกคนก็กินกันสนุกสนานเฮฮาไปเรื่อยๆขวัญก็ขอสไปซ์ลองกินของมึนเมาหน่อยแต่สไปซ์ก็เป็นเพื่อนที่ดีไม่ยอมให้ขวัญลองแต่ขวัญก็พยายามตื้อเรื่อยๆจนสไปซ์ต้องยอมให้กินทุกคนก็กินกันจนหลับตามันก็มานั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงกับขนมปัง โดยที่มีขนมปังนอนฟังอยู่ข้างๆแบบนั้นโรแมนติกสุดๆและเหมือนว่าครั้งนี้เตยก็ดูจะหึงต้าขึ้นมาเอาแต่นั่งมองหน้าเศร้าๆอยู่แบบนั้นขวัญที่ไม่เคยกินอะไรพวกนี้เลยก็เหมือนจะเมาตอบอะไรไม่ถูกง่วงไปหมดหมอกก็เลยให้สไปช่วยพาขวัญไปนอนพอมาถึงเตียงขวัญก็บอกว่าเธอจะไปเข้าห้องน้ำพอเดินไปถึงห้องน้ำเปิดประตูเข้าไปก็เจอวินกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ขวัญก็พอจะเดาออกว่าวินกำลังเล่นยาทั้งคู่ยืนจ้องกันสักพักแล้ววินก็รีบเดินออกจากห้องน้ำไปตัดมาที่สไปเธอเดินออกมาหาไผ่ที่ระเบียงพร้อมกับถามว่าเป็นยังไงบ้างไผ่ก็บอกว่าช่วงนี้เขาก็ปกติดีสไปก็ถามไผ่ตอบว่าไม่คิดจะถามเธอบ้างหรอไผ่ก็เลยบอกสไปว่าก็คงจะสบายดีอยู่ๆสไปก็พูดถึงเรื่องวันเก่าๆที่ไผ่กินแล้วก็เมาแล้วก็ออกมาอยู่นอกระเบียงเหมือนวันที่ไผ่กับสไปคุยกันวันแรกแต่ไผ่ก็ถามสไปว่าพูดเรื่องอะไรสไปก็เลยจับหน้าไผ่เหมือนวันนั้นแล้วก็ยิ้มแต่พอสไปกำลังจะเอามือออกไผ่ก็จับมือสไปเอาไว้แต่สไปก็พยายามจะดึงมือออกแบบเบาๆไผ่ก็พยายามจะทำเหมือนวันเก่าๆก้มหน้าลงไปจะจูบสไปแต่อยู่ๆสไปก็หันหน้าหนีแล้วก็กอดไผ่ไว้ทำเอาไผ่ถึงกับเศร้าเลยสักพักสไปก็ชวนไผ่กลับไปหาเพื่อนๆแต่ไผ่ก็บอกว่าเขาขออยู่แบบนี้แป๊บนึงนะแล้วก็กอดสไปไว้แน่นเลยตัดมาที่หมอเขาก็นั่งเฝ้าขวัญอยู่ข้างๆจนหลับไปแล้วหมอก็เดินออกมาจากห้องกลางดึกขวัญลืมตาตื่นมาก็เห็นวินเดินไปเดินมาดีดแบบนั้นอยู่หน้าห้องแล้วก็เดินหายไปขวัญก็พยายามหลับตานอนแต่ก็เหมือนรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติก็เลยรีบลุกเดินตามวินไปวินเดินขึ้นไปยืนคนเดียวบนดาดฟ้าขวัญเดินไปถึงก็เรียกวินทันทีวินถามขวัญว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องชีวิตกับหมอกขวัญก็บอกว่าชีวิตเธอดีส่วนกับหมอกขวัญก็ยังพูดไม่ทันจบวินก็ถามว่าคบกันแล้วหรอขวัญก็บอกว่าใช่วินก็บอกว่าเขาหายไปครึ่งปีตามเพื่อนๆไม่ทันเลยแล้วทั้งคู่ก็คุยกันไปเรื่อยๆอยู่ๆขวัญก็ถามว่าในห้องน้ำตอนหัวค่ำวินทำอะไรใช้มันมานานหรือยังติดไหมแต่วินก็บอกว่าเขาไม่ได้ติดแต่มันจะทำให้นอนไม่หลับขวัญก็เลยถามวินว่าคิดจะเลิกไหมวินก็บอกว่าเขาไม่คิดจะเลิกขวัญก็เลยบอกว่าถ้าไม่ติดเราไม่ต้องใช้มันตลอดได้หรือเปล่าแล้วทั้งคู่ก็ยกเหตุผลมาเถียงกันเละเทะไปหมดสุดท้ายขวัญก็พยายามปลอบวินว่าเธอเชื่อว่าวินทำได้เชื่อวินมีความสุขด้วยตัวเองได้ถึงแม้จะไม่ใช้มันวินก็ขอบคุณขวัญแล้วก็ขอโทษทุกๆเรื่องที่ผ่านมาแล้ววินก็ชวนขวัญกลับไปนอนแต่พอทั้งคู่กำลังจะเปิดประตูดาดฟ้าปรากฏว่ามันล็อกเพราะว่าขวัญเอาไม้ขัดประตูออกแถมทั้งคู่ไม่มีใครเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเลยทั้งวินและขวัญก็เลยตัดสินใจนอนรอบนดาดฟ้าจนถึงเช้าพอแม่บ้านจะมาเปิดประตูให้ในตอนเช้าพอเดินมานั่งขวัญก็ขอบคุณวินที่ไว้ใจเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟังพร้อมกับจับไหล่ให้กำลังใจวินอีกครั้งแล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปนอนพิงเสาหลับตาไปอยู่ๆขวัญก็พูดขึ้นมาว่าถ้าวินเป็นอะไรไปเธอคงเสียใจนะทำเอาวินถึงกับนั่งยิ้มเลยทีเดียวพอตอนเช้าวินกับขวัญก็เดินกลับเข้ามาในห้องกัน ทันใดนั้นเองหมอก็เปิดประตูมาเจอพอดี แล้วก็ถามทั้งสองคนว่าทำไมตื่นเช้าจังไปไหนกันมา ขวัญก็เลยบอกว่าเธอติดอยู่บนดาดฟ้าเพิ่งลงมาได้ตอนเช้าเพราะเธอลืมตามากลางดึกแต่เห็นวินเดินเมาๆไป เธอก็เลยตามไปดู หมอก็บอกว่าไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแล้ว ขวัญก็เลยขอตัวเข้าห้องไป ปล่อยให้หมอกมองตามแบบหน้าเศร้าๆอยู่แบบนั้น ตัดมาที่ห้องขวัญเธอหยิบโทรศัพท์มาดูก็ปรากฏว่าแบตหมด และเธอกลัวว่าแม่จะเป็นห่วงมากๆเพราะว่าหายไปทั้งคืน ตัดมาที่สไปซ์กำลังเดินไปล้างหน้าก็มาเจอไผ่พอดี ทั้งสองคนก็มองหน้ากัน แล้วสไปซ์ก็รีบเดินเข้าห้องน้ำไป พอเธอล้างหน้าเสร็จก็ยืนมองกระจกเหมือนกำลังคิดอะไรสักอย่างอยู่ ตัดมาตอนที่ทุกคนถ่ายรูปกันเพื่อเตรียมตัวจะกลับในวันนี้ ตากับขนมปังมันก็ใช้ให้ออยถ่ายรูปให้ น่าสงสารจริงๆ พอถ่ายเสร็จตาก็เรียกเตยที่ยืนถ่ายรูปอยู่ใกล้ๆมาถ่ายรูปด้วยกัน นี่มันเล่าสามซักรักสามเศร้าชัดๆทำเอาขนมปังถึงกับหน้าเศร้าไปอีกคน มาทางฝั่งของไผ่ก็ยืนแอบมองสไปซ์คุยโทรศัพท์กับพอสแล้วก็ทำเอาไผ่ซึมๆไปอีกคน นี่มันศูนย์รวมคนเศร้าชัดๆ ขวัญเธอพยายามโทรหาแม่แต่โทรเท่าไหร่ก็ไม่ติด ทันใดนั้นเองแม่ขวัญก็โทรเข้ามาหาสไปซ์เธอก็เลยรีบวางสายจากพอสเพื่อให้ขวัญคุยกับแม่ทันที ขวัญบอกแม่ว่าแบตโทรศัพท์เธอหมด แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้แม่ไปรับที่โรงเรียน ขวัญก็อ้ำๆอึ้งๆเหมือนจะบอกแม่อะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่ยอมพูดสักที สุดท้ายเธอก็บอกไปว่า เธอกินของมึนเมาไปพร้อมกับขอโทษที่ผิดสัญญากับแม่ เป็นลูกที่ดีจริง ๆ แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรขวัญเลย ถามขวัญอีกว่าโอเคแล้วใช่ไหมแม่จะไม่ว่าอะไร แต่คราวหน้าถ้าขวัญผิดสัญญากับแม่อีก แม่ก็คงจะเป็นห่วงมากขึ้น ขวัญก็ทำหน้าเจียมเจียมบอกว่าเธอเข้าใจแล้วก็วางสายไป เงยหน้ามาขวัญก็เอาแต่ยืนมองวินอยู่แบบนั้น หมอกที่กำลังจะหามุมถ่ายภาพไปประกวด ก็หันไปเห็นขวัญกำลังยืนมองวินพอดี เขาก็เลยถ่ายรูปนั้นไว้ทั้งๆที่ตัวเองก็เจ็บกับภาพนี้เหมือนกัน เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ ถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ 1,000 ไลค์เราจะรีบทำให้ดู จบลงไปแล้วสำหรับฮอร์โมนภาค2ตอนที่ 7 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย